ป้ายเตือน ข้างหน้ามีโรงเรียน ระวังเด็กข้ามถนน ห้ามจอดรถเด็ดขาด ป้ายเตือน ข้างหน้ามีโรงเรียน ระวังเด็กข้ามถนน ป้ายบังคับ ห้ามจอดรถ ป้ายเตือน ข้างหน้ามีสัญญาณไฟจราจร เส้นเหลืองทึบ ห้ามแซง ให้เลี้ยวซ้ายเท่านั้น แถบขาวสลับเหลืองห้ามจอดรถ แต่หยุดรถรับส่งผู้โดยสารชั่วคราวได้ เส้นเตือน ให้ลดความเร็วลง แถบขาวสลับแดง ห้ามหยุดและห้ามจอดรถ เส้นให้ทาง คนข้ามถนนผ่านไปก่อน แถบขาวสลับเหลือง เตือนมีสิ่งกีดขวาง ห้ามเลี้ยวกลับรถ ขอบคุณที่กดติดตามครับ